เรื่องสั้นจบในตอน มาเฟียกินไก่วัด แนะนำตัวละคร กิจ มาเฟียวัย สามสิบห้า ปี เจ้าของอาณาจักรธุรกิจเถื่อน ที่ทั้งคนเกรงกลัวและนับถือ เบื้องหลังความแข็งแกร่ง คือชายหนุ่มผู้ถูกทรยศจากคนที่ไว้ใจ ไม่เคยคิดว่า จะมีใครที่ทำให้เขารู้สึก ขาดไม่ได้ จนกระทั่งพัดเข้ามาในชีวิต พัด เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปี เติบโตขึ้นมาด้วยความยากลำบากและไร้ที่พึ่ง พัดเป็นคนฉลาด ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ ของคนรอบข้าง แต่กลับไม่เคยใส่ใจความรู้สึกของตัวเอง จนเมื่อกฤษเริ่มแสดงออกชัดเจน ถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับลูกน้องก็เริ่มเปลี่ยนไป ในย่านที่ความมืดปกคลุมอยู่เหนือแสงไฟนีออน เฮียกฤษ มาเฟียหนุ่มผู้เยือกเย็น และเด็ดขาดถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งโลกใต้ดิน วันหนึ่งเขาได้ช่วยชีวิตพัด เด็กหนุ่มผู้ผอมแห้งที่ถูกทิ้งจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า กิจไม่เคยคิดว่า การเก็บพัดมาเลี้ยงเป็นลูกน้องจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เพราะในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา พัดไม่เพียงแต่กลายเป็นลูกน้องคนสนิท แต่ยังเป็นคนเดียวที่รู้ว่ากิจชอบกาแฟหวานน้อย คอยเตือนเรื่องนอนดึก และเป็นที่พักพิง ยามเขารู้สึกเหนื่อยล้า และแล้ววันหนึ่งความรู้สึกของกิจก็เปลี่ยนไป เสียงฝนตกกระหน่ำดังก้องไปทั่วตรอกแคบๆ ใต้แสงไฟสลัว กิจ มาเฟียผู้เยือกเย็น เดินผ่านไปพร้อมกับสมุนสองสามคนที่เดินตามหลัง แต่สายตาคมของเขาสะดุดที่ร่างเล็กๆ นั่งกอดเข่าอยู่ข้างกองขยะ เฮียเดินต่อเถอะครับ อย่าไปสนใจมันเลย ก็แค่เด็กจรจัดที่พ่อแม่เอามาทิ้ง สมุนคนหนึ่งกระซิบบอก แต่กิจกลับยกมือขึ้นห้าม ก่อนเดินเข้าไปหาคนที่นั่งตัวสั่นอยู่ในความมืด ไอ้หนู กิจเอ่ยเสียงต่ำแต่เต็มไปด้วยอำนาจ เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้น ดวงตาสั่นระริก แสดงความหวาดกลัวเหมือนกระต่ายที่เจอหมาป่า ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจรบกวน เสียงสั่นเครือดังขึ้น ก่อนที่เด็กหนุ่มจะก้มหน้าลงหลบสายตา กิจขมวดคิ้ว ร่างกายที่ดูซูบผอม และเสื้อผ้าที่เปียกโชก ทำให้เห็นว่า เด็กคนนี้ไม่มีที่ไปแน่นอน เขาไม่ได้พูดอะไรเพิ่ม แค่หันไปสั่งสมุนโดยน้ำเสียงเย็นชา พาเด็กนี่ไปที่รถ แต่เฮีย กูบอกให้ไป สมุนไม่กล้าขัดคำสั่ง รีบช่วยพยุงเด็กหนุ่มขึ้นรถ ทิ้งไว้เพียงเสียงฝนและเงาร่างของกิจที่ยืนมองจากด้านหลัง เด็กหนุ่มที่ถูกพามาถึงบ้านหลังใหญ่กลางกรุงเทพ นั่งอยู่บนโซฟาตัวใหญ่รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนแปลกหน้าที่หลุดเข้ามาในโลกอีกใบ ชื่ออะไร เสียงทุ้มต่ำของกิจดังขึ้น พาดครับ ไม่มีบ้านหรือไง พาดพยักหน้าเบาๆไม่กล้าสบตา กิจนิ่งคิดก่อนจะหันไปสั่งการลูกน้องอีกครั้ง จัดการเรื่องเสื้อผ้ากับห้องให้มันด้วย จากนี้มันจะอยู่ที่นี่ พาดเงยหน้าขึ้นมาด้วยความตกใจ แต่ผม มึงไม่มีที่ไปไม่ใช่เหรอ ส่วนกูก็ต้องการคนทำงาน ถือว่าเราต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ ถ้ามึงคิดว่าการนอนอยู่ข้างถนนดีกว่าอยู่ที่นี่ก็เชิญกลับไปซะ พาดเม้มปากแน่นแม้จะยังลังเล แต่ก็รู้สึกว่าปฏิเสธไม่ได้สายตาของกิจเต็มไปด้วยความแน่วแน่ที่ไม่เปิดช่องว่างให้ต่อรอง ในวันแรกๆ พัดทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในบ้านและงานจิปาถะอื่นๆเขาเป็นคนขยันซื่อสัตย์และใส่ใจรายละเอียดจนทำให้กิจเริ่มสังเกตเห็นว่าเด็กคนนี้ไม่เหมือนลูกน้องทั่วไป ทุกเช้ากาแฟของกิจจะถูกวางไว้ที่โต๊ะทำงานอย่างดี หวานน้อยแบบที่เฮียชอบครับ ทุกคืนเขาจะคอยเตือนเสมอว่า เฮียควรพักผ่อนได้แล้วนะครับ เดี๋ยวสุขภาพจะแย่เอา ทำไมถึงดูแลกูขนาดนี้ กิจถามในคืนหนึ่งที่ทั้งคู่นั่งอยู่ด้วยกันในห้องรับแขก พัดเงยขึ้นมาสบตาเขาอย่างตรงไปตรงมา พอเฮียคือผู้มีพระคุณ ถ้าไม่มีเฮียผมคงไม่มีวันนี้ครับ คำตอบนั้นทำให้หัวใจของกิจไหววูบเขาเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากให้พัดมองเขาเป็นแค่ผู้มีพระคุณอีกต่อไป ในค่ำคืนหนึ่งที่อากาศเย็นลงอย่างผิดปกติ พัดเดินถือผ้าห่มขึ้นไปยังห้องทำงานของกิจที่ยังคงเปิดไฟสว่าง พอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นกิจนั่งพิงพนักเก้าอี้ มือข้างหนึ่งถือแก้ววิสกี้ส่วนอีกข้างลูบที่ขมับราวกับกำลังปวดหัว เฮียครับ ทำไมยังไม่นอนอีกล่ะ พัดถาม กิจเงยหน้าขึ้นมาสายตาดูเหนื่อยล้าผสมกับความรู้สึกบางอย่างที่พัดอ่านไม่ออก งานเยอะนะ กิจตอบสั้นๆแต่ไม่ยอมละสายตาจากพัด พัดเดินเข้ามาใกล้วางผ้าห่มลงบนโซฟาก่อนจะยื่นมือไปหยิบแก้ววิสกี้ออกจากมือของกิจ ดื่มแบบนี้ทุกคืนไม่ดีนะครับสุขภาพจะแย่เอา กิจจับข้อมือของพัดไว้ทำให้เด็กหนุ่มชะงักดวงตาคู่นั้นมองมาด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งจนพัดเผลอใจเต้นแรง พัด กิจเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ว่าไงครับ กิจยิ้มมุมปากก่อนดึงพัดเข้ามาใกล้สัมผัสไออุ่นจากร่างกายของเขาแผ่ซ่านไปทั่วตัว มึงไม่เหนื่อยบ้างเหรอดูแลกูอย่างนี้ทุกวัน ไม่เหนื่อยครับ เพราะเฮียให้โอกาสผม ผมถึงมีชีวิตใหม่ คำตอบนั้นทำให้กิจรู้สึก เหมือนถูกปาดด้วยหนามเล็กๆในหัวใจ เขาอยากได้คำตอบที่แตกต่างออกไป กูไม่ได้อยากให้มึงอยู่ แค่เพราะรู้สึกว่าต้องตอบแทนบุญคุณ พัดขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไงครับ กิจยิ้มก่อนเอื้อมมือไปลูบแก้มของพัดเบาๆ กูอยากให้มึงอยู่ที่นี่เพราะรู้สึกว่าอยากอยู่จริงๆ ไม่ใช่เพราะรู้สึกว่าจำเป็นต้องอยู่ พัดตกตะลึงไปชั่วขณะใบหน้าร้อนเผาหัวใจเต้นแรงจนแทบจะควบคุมไม่ได้ แต่เขาก็ยังคงตอบด้วยน้ำเสียงเบาหวิว ทำไมเฮียพูดแบบนี้ล่ะครับ ทำไม หรือว่ามึงไม่เคยคิดถึงกูในแบบอื่นเลย กิจถามตรงๆ คำถามนั้นทำให้พัดพูดไม่ออก เขาไม่เคยคิดเลยว่าความสัมพันธ์ของเขากับกิจจะเป็นไปได้ในรูปแบบอื่น แต่คำพูดและสายตาของกิจก็เริ่มทำให้เขาสงสัยในความรู้สึกของตัวเองเช่นกัน หลังจากคืนนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มเปลี่ยนไป กิจเริ่มแสดงออกชัดเจนมากขึ้นทางการสัมผัสตัวพัดในโอกาสที่ไม่จำเป็น การมองด้วยสายตาที่ลึกซึ้งและคำพูดที่แฝงไปด้วยความหมาย จนพัดเริ่มหลบเลี่ยง แต่ในใจลึกๆพัดก็รู้สึกว่าเขาเองก็ไม่ได้อยากหนีจากกิจเสียทีเดียว จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อศัตรูของกิจลอบโจมตีทำให้พัดต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องกิจโดยไม่คิดถึงความปลอดภัยของตัวเอง มึงมันบ้า ทำไมถึงทำแบบนี้วะ กิจตะโกนใส่พัดที่มีรอยแผลฟกช้ำบนใบหน้า เพราะเฮียเป็นผู้มีพระคุณของผมไงครับ แม้ตายผมก็จะปกป้องเฮีย พัดตอบกลับไปน้ำเสียงที่แสดงถึงความรู้สึกที่จริงใจ กิจนิ่งไปก่อนที่เขาจะดึงพัดเข้ามากอดแน่น กูก็เหมือนกัน ต่อให้ตาย กูก็จะปกป้องมึงเหมือนกัน หลังจากความตึงเครียดทั้งหลายผ่านไป ทั้งกิจและพัดต่างยอมรับความรู้สึกของตัวเอง และเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่เกินกว่าคำว่าผู้มีพระคุณและลูกน้อง แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคและความขัดแย้งในโลกมาเฟีย แต่ทั้งคู่ก็พร้อมจะยืนเคียงข้างกัน และสร้างพื้นที่เล็กๆที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นในโลกที่แสนโหดร้าย ความสัมพันธ์ระหว่างกิจและพัดค่อยๆพัฒนา จนเกิดคำว่าลูกน้องและเจ้านาย แต่มีบางสิ่งที่พัดยังไม่กล้าก้าวข้าม นั่นคือความกลัวที่จะทำให้ทุกอย่างพังทลายลงมา คืนหนึ่ง พัดนั่งอยู่ริมสระน้ำของกิจ บ้านที่เคยเป็นที่หลบภัยเริ่มกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยคำถามในใจของเขา กิจเดินเข้ามาหานั่งลงข้างๆ โดยที่ไม่พูดอะไรอยู่นาน ก่อนจะยื่นแก้วน้ำเย็นให้พัด มึงคิดอะไรอยู่วะ กิจถามเสียงเรียบ พัดหันมามองเล็กน้อย ก่อนจะตอบเบาๆ ผมแค่คิดว่าถ้าผมไม่อยู่ตรงนี้เฮียจะยังมีความสุขอยู่ไหม คำพูดของพัดทำให้กิจขมวดคิ้วทันที เขาวางแก้วน้ำลงก่อนจะดึงพัดเข้ามาหา จนเด็กหนุ่มต้องหันมาสบตาอย่างเลี่ยงไม่ได้ มึงหมายความว่ายังไง เสียงของกิจเต็มไปด้วยความกังวล ผมกลัวว่าถ้าผมอยู่ตรงนี้นานไป มันจะทำให้ทุกอย่างยุ่งยากสำหรับเฮีย เฮียมีโลกของเฮีย ผมแค่ กิจไม่ปล่อยให้พัดพูดจบ เขาดึงพัดเข้ามากอดแน่น จนอีกฝ่ายนิ่งค้าง ฟังนะพัด ถ้าไม่มีมึง ทุกอย่างในชีวิตกูก็ไม่มีความหมาย มึงไม่ได้เป็นแค่ลูกน้อง ไม่ใช่แค่คนที่กูช่วยไว้ มึงเป็นคนที่ทำให้กูอยากลุกขึ้นมาสู้กับทุกอย่างต่อไป พัดตัวสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรง จนเขาไม่กล้าปฏิเสธคำพูดของกิจอีกต่อไป แต่ผม พัดฟังให้ดี กูรักมึง ไม่ใช่เพราะความสงสาร ไม่ใช่เพราะอะไรทั้งนั้น แต่เพราะกูรู้ว่าชีวิตกูขาดมึงไม่ได้ คำสารภาพของกิจทำให้พัดน้ำตาคลอเป็นครั้งแรกในชีวิต ไม่เคยคิดเลยว่าคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสายตาของเขาจะพูดอะไรแบบนี้ เฮียครับ ผมก็ ผมก็รักเฮียครับ พัดพูดด้วยน้ำเสียงสั่น ส่งประกายตาแห่งความจริงใจ ให้อีกฝ่ายรับรู้ ในค่ำคืนเดียวกันนั้น กิจและพัดนั่งอยู่ใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว กิจเอื้อมมือไปจับมือของพัดก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆ จากนี้ไปเราจะอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มึงคือคนสำคัญของกูนะ พัดพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ผมจะอยู่กับเฮีย ไม่ว่าจะเจออะไร ผมจะไม่ทิ้งเฮียไปไหนครับ คำสัญญานั้นไม่ได้เอ่ยแค่เพื่อเอาใจ แต่กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความแน่วแน่ที่ทั้งสองต่างก็มอบให้กัน แม้เส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคในโลกที่โหดร้าย แต่กิจและพัดต่างก็รู้ดีว่าพวกเขามีสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือกันและกัน ทั้งสองก้าวผ่านความกลัวและความไม่แน่ใจ เพื่อสร้างโลกใบเล็กที่มีแต่ความรัก ความเข้าใจและความเชื่อมั่นในกันและกัน หลังจากความวุ่นวายในวันนั้น กิจและพัดกลับมาถึงบ้านที่เงียบสงบ กิจเห็นพัดดูเหนื่อยล้า จึงตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน คืนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วไปอาบน้ำพักผ่อนซะ กิจพูดพลางถอดสูทตัวนอกออก พัดเงยขึ้นมองเขาอย่างงุนงง แล้วเฮียล่ะครับ กูมีอะไรต้องทำ กิจตอบเสียงเรียบแต่ในสายตามีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ เมื่อพัดตื่นขึ้นไปอาบน้ำเสร็จ เขาพบว่าห้องนอนของตัวเองถูกตกแต่งด้วยแสงไฟสลัว และเทียนหอมที่วางเรียงรายบนโต๊ะเล็กๆใกล้เตียง พัดตะลึงไปชั่วขณะก่อนที่กิจจะปรากฏตัวที่หน้าประตูพร้อมถาดเล็กๆที่มีกาแฟและขนมโปรดของพัด เฮียทำอะไรครับ พัดถามด้วยความประหลาดใจ ก็แค่อยากทำให้มึงบ้างไง กิจยิ้มมุมปากเดินเข้ามาวางถาดบนโต๊ะและนั่งลงข้างพัด พัดมองเขาอย่างไม่เชื่อสายตา เฮียทำขนมเป็นด้วยเหรอครับ กิจหัวเราะเบาๆ ไม่ได้ทำเองสักหน่อยสั่งมาแต่ก็เลือกสิ่งที่มึงชอบนะ พัดหน้าแดงด้วยความเขินอาย เขาไม่เคยเห็นด้านนี้ของกิจมาก่อนด้านที่อ่อนโยนและใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆขอบคุณนะครับเฮีย เฮียทำให้ผมรู้สึก กิจขยับเข้ามาใกล้จนพัดพูดต่อไม่ออก รู้สึกอะไร กิจถามเบาเสียงดวงตาคมจ้องลึกเข้ามาในดวงตาของพัด รู้สึกว่า ตัวเองสำคัญมากสำหรับเฮียครับ พัดพูดพลางก้มหน้าหลบสายตา กิจหัวเราะในลำคอก่อนยกมือขึ้นมาลูบแก้มของพัดเบาๆมึงสำคัญที่สุดในชีวิตกูแล้วพัด พัดเงยขึ้นมองหน้าเขาดวงตาสั่นระริกก่อนที่กิจจะค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้ สัมผัสที่แผ่วเบาของริมฝีปากทำให้พัดตัวแข็งทื่อไปชั่วขณะแต่ก็ไม่คิดจะหลบเลี่ยง จูบนั้นไม่ได้เร่าร้อนแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ทั้งสองเก็บไว้ในใจมานานเมื่อผละออกมากิจยิ้มบางๆก่อนจะพูดว่า ตั้งแต่วันนี้มึงไม่ได้เป็นแค่ลูกน้อง แต่เป็นคนที่กูอยากดูแลไปตลอดชีวิต พัดหน้าแดงจัดเข้าหลบสายตาไม่กล้าตอบแต่ในใจกลับรู้สึกถึงความสุขที่อธิบายไม่ได้ เขารักผู้ชายคนนี้มากเหลือเกินถ้าวันนั้นไม่ได้เจอกิจ ชีวิตก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้ จบบริบูรณ์